السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على رسول الله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون พี่น้องที่ศรัทธาต่อ อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันฮันซะละห์รฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าว กุนนาอินดะรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะวะอะซนาฟะซักรนนาร์ قال ثم جئت إلى البيت فضاحكت الصبيان ولعبت المرأة قال فخرجت فلقيت أبا بكر فذكرت ذلك له فقال وأنا قد فعلت مثل ما تذكر فلقينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله نافق حنظلة فقال النبي صلى الله عليه وسلم مه فحدثته بالحديث فقال أبو بكر وأنا فعلت مثل ما فعل فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا حنظلة ساعة وساعة ولو كانت تكون قلوبكم كما تكون عند الذكر لصافحتكم الملائكة حتى تسلم عليكم في الطرق ฮะดีษซอฮีฮ์ริวายะฮ์อิหม่ามมุสลิม พี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ จากท่านฮันซอละห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ฮันซอละห์เป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนคนหนึ่งที่บันทึก วะฮีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับท่านรอซูล และก็ฮันซอละห์ นี้ นะครับพี่น้องไม่ใช่ฮันซอละห์ที่เราได้รู้จักกันไว้ว่าฮันซอละห์ที่ เขาได้แต่งงานและก็คืนแรกนะครับฮายุลญิฮาดหรือว่าการเรียกร้องการญิฮาด ฮันซอละห์คนนั้นก็ได้ไปทำสงครามแล้วก็ได้ชะฮีดแล้วก็มาลาอิกะห์ก็มาอาบน้ำ ญานาซะห์ของฮันซอละห์ แล้วก็เพราะว่าฮันซอละห์คนนั้นน่ะในขณะที่เขาไป รบสงครามแล้วก็เขาได้ชะฮีดนั้นเขายังไม่ได้อาบน้ำยูนุบแล้วก็มาลาอิกะห์ก็อาบน้ำให้ฮันซอละห์นั้นเป็นฮันซอละห์ชื่อว่าฮันซอละห์บินอบูอามิรแต่ฮันซอละห์ที่จะพูดนี่คือฮันซอละห์บินอัรรอบี เขากล่าวว่า กุนนาอินดารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกุนนาอินดารอซูลิลลาห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะครั้งหนึ่งเราและซอฮาบะห์ทั้งหลายได้อยู่กับท่านรอซูลได้ฟังท่านรอซูลวะวะอะซะนาฟะซักรันนารนบีก็ได้ บรรยายหรือนบีก็ได้นาซีฮัตนบีก็ได้พูดเรื่องนรกสวรรค์กอละซุมมะจิตุอิลัลบัยตหลังจากเขาได้ฟังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเรื่องนรกเรื่องสวรรค์และเขาก็ได้กลับไปบ้าน เขาได้กลับบ้านเขา ฟะฎอฮักตุอัสซิบิยาน และเขาก็ได้หัวเราะได้สนุกสนานกับลูกของเขาและก็ ภรรยาของเขานะครับ ฟะกอละฟะคอรจตุฟะละกีตอบูบักรหลังจากนั้นเขาได้ออก ไปเจอท่านอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ฟะซักรตุละซาลิกะละเขาก็ได้ ได้กล่าวเรื่อง ที่เกิดขึ้นกับตัวเขา ให้อบูบักรได้ยินว่าอานากัดฟะอัลตุมิสลามาซาตะซักร และก็อบูบักรได้ยินการเล่าของฮันซอละห์หลังจากที่เขา เขาได้ฟังท่านรอซูลพูดเรื่องนรกสวรรค์ เขาได้กลับไปแล้วก็ได้สนุกสนานกับภรรยาและลูกของเขาแล้วก็เขาเล่าเรื่องนี้ให้อบูบักรฟังอบูบักรก็บอกว่าท่านฮันซอละห์เอ้ยฉันก็เหมือนเจ้านั่นแหละอะไรที่ฉันได้ฟังท่านรอซูลพูดเวลาฉันไปอยู่บ้านฉันได้ อะไรเนี่ยอยู่กับลูกภรรยา ฉันก็ได้ลืมใน คำสั่งหรือว่าการสั่งเสียหรือว่าการ สอนจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะละกีนารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากนั้นอบูบักรว่าเราสองคนได้เราสองคนไปเจอท่านรอซูลเนี่ยนะครับฟะกุลตุยารอซูลุลลอฮ์และก็ฮันซอละห์ก็ได้บอกท่านรอซูลว่านาฟะกอฮันซอละห์ ท่านรอซูลนาฟะกอฮันซอละห์ฮันซอละห์ได้เป็นมุนาฟิกแล้ว ฮันซอละห์ได้เป็นมุนาฟิกแล้วฟะกอลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมะนบีก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะครับมันเป็นเรื่องอะไร นะครับฟะฮะดัสตุฮูบิลหะดีษเล่าเรื่องเจ้ามาว่าทำไมเจ้าพูดอย่างนั้นอยู่ดีๆทำไมเจ้าบอกว่าเจ้าเป็นมุนาฟิก นะครับฟะกอลอบูบักรวะอานะฟะอัลตุมิสลมาฟะอัลอบูบักรก็บอกว่าท่านรอซูลเราก็เหมือนกันกับฮันซอละห์นั่นแหละอะไรที่ฮันซอละห์เล่ากับท่านรอซูลฟัง ความรู้สึกของเรานะครับก็เหมือนฮันซอละห์ ในขณะนี้ฟะกอลนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่ายาฮันซอละห์ซาอะตันวะซาอะตันอันนี้แหละคือชีวิตของมนุษย์บุคคลคนหนึ่งนะสักระยะหนึ่งสักเวลาหนึ่งอีมานของเขาก็เพิ่มขึ้นไปสักระยะเวลาอีมานของเขาก็ต่ำลงเรานะครับเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ทุกคนแต่ว่าวะเลากานะตะกูนุกุลูบุกุมกะมาตะกูนุอินดะซิกแต่ถ้าใครนบีบอกว่าได้รักษาอีมานของเขาให้มั่นคงได้รักษาอามานของเขาให้ดีนะครับไม่กระทบกระทั่งไม่ นะครับไม่อ่อนแอในเรื่องต่างๆอีมานของเขาอยู่ดีตลอดเลยละซอฟะฮัตกุมุลมะลาอิกะฮ์มาลาอิกะฮ์จะลงบนฟากฟ้าแล้วก็มาลาอิกะฮ์บอกฮัตตาตุสสลามอะลัยกุมฟิตตุรุดมาลาอิกะฮ์ก็จะยื่นมือสลามทุกทางที่เราเดินไปนะครับพี่น้อง เพราะอะไรที่รอซูลพูดอย่างนี้พี่น้องศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับเพราะว่านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามนุษย์เนี่ยมันยากที่จะรักษาอีหม่านของเขาเพราะอีหม่านของเราเนี่ยยะซิดวะละยะซิดวะยังกุสบางทีก็เพิ่มบางทีก็ต่ำลงไม่ใช่มาลาอิกะห์แต่ถ้ามาลาอิกะห์ยะซิดวะลังยังกุส อีหม่านของมาลาอิกะห์เพิ่มอย่างเดียวไม่มีการต่ำลงนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นหะดีษนี้จะบอกว่าเราเนี่ยเวลาเราฟังบรรยายเวลาเราฟังคุตบะห์เวลาเราฟังเรื่องศาสนาเหมือนว่าพลังมันมีนะครับเราอยากอินซอฟตัวเราอยากเตาบะห์ตัวเราเราอยากทิ้งสิ่งหลายๆอย่างที่มันไม่ดีแต่เวลาเราไปอยู่กับ ครอบครัวของเราเวลาเราอยู่กับมิตรสหายเวลาเราอยู่กับสังคมอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ลืมนะครับในขณะนั้นเราก็ลืมว่า ไอ้ที่ว่าเราฟังหะดีษจากท่านนบีเราฟังกุรอานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมันก็หายหมดนี่กำลังจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้นะเกิดขึ้นกับทุกคนแต่ถ้าใครได้รักษาอีหม่านของเขาได้รักษาการเรียนของเขาให้มั่นคงนะครับให้นับถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยตลอดนะครับอัลลอฮฺบอกว่าอะลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนัลกุลูบนะครับคือให้หัวใจของเรานะสงบนิ่งกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนเหล่านี้มาลาอิกะฮ์จะลงบนฟากฟ้าแล้วก็จะยื่นมือสลามกับคนเหล่านี้นะครับพี่น้อง หะดีษนี้จะสอนบอกว่าอะไรเวลาเรามันอีหม่านเราขึ้นมาใช่ไหมเราก็จะมองว่า อะไรเราก็ไม่เอาทั้งนั้นนะครับบางที เราก็มันนิ่งมันเดาะมัน มันยังไงกับคนอื่นเราก็ไม่อยากจะคุยนะครับเรามองว่าบางที พี่น้องเรา ออกรถป้ายแดงพี่น้องเราทำบ้านใหม่บ้านใหญ่โตเราก็จะมองว่านี่มันมันยุ่งกับดอกเบี้ยหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันมีตังค์จังเลยนะนั่นคือหัวใจของเราเวลาเวลาเรานะอีหม่านของเรามันแข็งนะครับเราก็จะมองสิ่งเหล่านั้นมันผิดหมดเลยเราเราคนเดียวนั่นแหละถูกคนอื่นผิดหมดเลยนะครับพี่น้อง สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเราอย่าลืมว่านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะไม่ใช่ว่านบีเรานะ นิ่งแบบไม่ไม่มีการแย่หรือไม่มีการล้อเล่นกับซอฮาบะห์ไม่มีนะครับพี่น้องนบีเองศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันก็มีการแย่มันมีการล้อเล่นกับท่านซอฮาบะห์นะครับแต่เล่นของท่านนบีกับซอฮาบะห์นั้นมันมีขอบเขตนะครับไม่ใช่เหมือนเรานะครับพี่น้องเหมือนหะดีษจากฮัสซันอัลบัศรีบอกว่าอัตัตอาจูซุนอิลันนบีฟะกาลัตยารอซูลยารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอุดอุลลอฮ์อัยยดคุลนิลญันนะฮ์ฟะกาลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยาอุมมะฟุลานอินนัลญันนะตะลาตัดคุลฮาลอาจูซกาลฟะวัลลัตตับกีฟะกาลอัลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอุคบิรูฮาอันนะฮาลาตัดคุลฮาวะฮิยะอาจูซ ผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งได้มาหาท่านรอซูลศ็อลลัลได้มาหาท่านรอซูลศ็อลลัลในขณะที่รอซูลนั้นบรรยายเรื่องศาสนาผู้หญิงแก่ๆคนนี้ก็บอกว่ายารอซูลุลลอฮ์อุดอุลลอฮ์อัด อุดอุลลอฮ์อายะดุคุลานิลญันนะห์ท่านช่วยขอดุอาต่ออัลลอฮ์ตะอาลาให้เรานะมีที่ใน Soawan ด้วยให้เรานั้นได้เข้า Soawan ด้วยอันนี้ผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งให้รอซูลุลลอฮ์ขอดุอาให้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ายาอุมมะฟุลานอินนัลญันนะฮ์ลาตัดคุลฮาอาญูซคนแก่เข้า Soawan ไม่ได้ นี่นบีแย่กันนบีเล่นกันนะครับนบีบอกว่า โอโตพูดแล้วว่าโอโอโต ผู้หญิงแก่ๆเนี่ยจะไม่ได้เข้า Soawan นะครับนี่คืออาจูซุลมารอะห์ผู้หญิงแก่คนหนึ่งฟะกาลัตฟะวัลลัตตับกีหลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็แอบไปร้องไห้นะครับนบีก็เห็นเดินออกไปร้องไห้นบีก็บอกว่า อุคบิรูฮานบีก็บอกซอฮาบะห์ที่อยู่เนี่ยนะบอกนี่นี่นี่ไปบอกไปบอกเขามาดิไปบอกโต๊ะโต๊ะนั้นนะนะครับอันนะฮาลาตัดคุลฮานบีว่าโต๊ะมันคืออย่างนี้อันนะฮาตัดคุลฮาวิฮาอาจูซ เจ้าจะไม่เข้า Soawan ในสภาพด้วยเจ้านะอายุเยอะเจ้าจะไม่ได้เข้า Soawan ด้วยสภาพนะเจ้านั้นเป็นคนแก่เพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไงอินนาอันชะนาฮุนอินชาฮะฟะญะอัลนาฮุนอับการออุรบันอัตราบะนะครับเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งได้เข้า Soawan นะอัลลอฮฺจะเปลี่ยนสภาพเขาเมื่อแม้แต่เขาจะเสียชีวิตอายุแปดสิบปีแม้แต่เสียชีวิตอายุเก้าสิบปีหรือร้อยปีนะครับอัลลอฮฺจะเปลี่ยนผู้หญิงคนนี้เป็นสาวงามนะครับในหะดีษบอกว่าอายุสามสิบปีเราเองก็อายุสามสิบปีเพราะฉะนั้นเวลาเราได้เข้า Soawan นะครับถ้าเรานึกถึงบุญคุณภรรยาเรามันอยู่กับเราสี่สิบปีห้าสิบปีเขาดูแลเราเราก็ขอดุอาตะอาลาว่าอัลลอฮ์เราขอภรรยาเราคืนนะครับถ้าภรรยาเราไม่เข้า Soawan อัลลอฮ์ก็ให้ภรรยาคนคนนั้นแหละที่ตายไปเจ็ดสิบปีอยู่กับเราแปดสิบปีอยู่กับเราก็อัลลอฮ์ก็ส่งคนนั้นแหละเพราะว่าอะไรฟะญะอัลนาฮุนอับการอด้วยสภาพที่บิ๊กด้วยสภาพที่เป็นสาวบริสุทธิ์นะครับพี่น้องศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นหะดีษนี้กำลังจะบอกว่านบีเองนะครับนบีเองก็ที่อัลลอฮ์บอกว่าอานาบะชะรุนมิสลุกุมยูฮาเราเองก็เหมือนเจ้าละเราเองคนมนุษย์คนคนหนึ่งแต่ว่าอย่าลืมนบีนะยูฮาเป็นผู้ที่รับวะฮีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่านบีจะพูดเล่นถึงแม้ว่านบีจะแย่นบีจะเล่นกับซอฮาบะห์แต่อันนั้นเป็นฮักเป็นสัจธรรมเป็นความจริงนะครับพี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ เดือนนี้เรายังอยู่ในเดือนชาบานนะครับเราก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลาว่าอัลลอฮุมะบาริกนะฟิชะบานวะบัลลิกนะฟิรอมฎอนนะครับให้เรานั้นอยู่ในเดือนชะบานนี้มีมีบารักะห์และก็ให้เราได้ถึงในเดือนรอมฎอนด้วยสุขภาพพลังใหม่ที่ดีนะครับพี่น้องเพราะเราจะทำได้ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะครับไม่อีกกี่วันนี้แต่ว่าซอฮาบะห์ ในบรรดาซะลัฟทั้งหลายนะครับพี่น้องเขาบอกว่ากานัสซะลฟุยัสตักบิลูนรอมฎอนบิอันวาอิตตออาติวัลอิบาดาตบิคิลาฟินนาสอัลอานยัสตักบิลูนะฮูบิอันวาอิลมะตอูมาติวัลมัชรูบาตนะครับบรรดาซะลัฟต่างๆเนี่ยถ้ารอมฎอนจะเข้ามานะพวกเขาเหล่านั้นนั้นดีใจการจะต้อนรับรอมฎอนนะไม่ได้ต้อนรับด้วย ทาสีบ้านใหม่ไม่ได้ต้อนรับด้วยอะไรต่าง อะไรนะอาหารจัดอาหาร เรื่องกินเรื่องดื่มไม่ใช่แต่บรรดาซาลัฟต่างๆเขาจะต้อนรับรอมฎอนนั้นด้วยอัตตออาตุวัลอิบาดะห์นะครับด้วยเขาจะทำยังไงนะอิบาดะห์ปีนี้ในเดือนรอมฎอนปีนี้นะครับเขาจะอ่านกุรอานเนี่ยมากกว่าปีก่อนเขาจะละหมาดนั้นมากกว่าปีก่อนนะครับเขาจะทำความดีซะดะกอฮ์นั้นมากกว่าปีก่อนปีที่ผ่านมานี่คือบรรดาซะลัฟต่างๆนะครับพี่น้องหวังว่าเราและก็ท่านทั้งหลายนะครับจะอยู่ในเดือนรอมฎอนปีหน้าทุกคนอินชาอัลลอฮ์บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอาซีมวะนะฟะนีวะอียากุมบิลอายาติวะซิกรฮะกีมวะตะกับบะละมิมินกุติลาวะตะฮ์อินนะฮุวัสซะมีอุลอาลีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. พี่น้องที่ศรัทธาตาลา วันนี้วันศุกร์ จะพูดก็มันก็ต้องพูดนิดหน่อยนะครับเดี๋ยววันอาทิตย์นี้เป็นวันเลือกตั้งนะครับ คือการเลือกตั้งเนี่ยมันแน่นอนที่สุดพี่น้องในกฎหมายไทยเนี่ยเราทุกคนมีสิทธิ์ต้องไปเลือกตั้งแต่ที่ผมจะบอกนะครับละอานัลลอฮุอาชีวัลมุรตชีก็คือว่าการรับถือการรับสินบนเนี่ยกับคนให้และคนรับเนี่ยอัลลอฮ์จะละนะนะอัลลอฮ์จะสาปแช่งคนเหล่านี้เพราะฉะนั้นเราอย่าไปคิดว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้องนะครับแต่ว่าที่อัลลอฮ์จะลงโทษเราเนี่ยอัลลอฮ์จะสาปแช่งเรามันมากกว่าเพราะฉะนั้น ไอ้ที่เรารู้นะมันก็แค่นั้นนะครับพี่น้องว่าการถือการเลือกตั้งเนี่ยเราจะเลือกใครก็ได้เราชอบใครก็ได้อันนั้นคือการพูดของเราแต่ศาสนาเขาไม่ได้มองอย่างนั้นนะครับศาสนาเขามองว่าคนที่จะเป็นผู้นำคนที่จะ เอากฎหมายมาครอบคลุมหัวเราเนี่ยดูถ้าคนเหล่านั้นมีความอาดาละห์ไหมมีความยุติธรรมไหมนะครับแน่นอนที่สุดพี่น้องการเลือกตั้งในประเทศไทยเนี่ยนะครับหัวกระบวนเนี่ยหัวรถไฟเนี่ยพูดง่ายๆว่าหัวกระบวนเนี่ยมันเป็นกาเฟรทั้งนั้นไม่มีมุสลิมทุกคนเป็นหัวหน้าพรรคเพราะฉะนั้นเราเนี่ยนะครับอุลามะบอกว่าถ้าเราทำทำชั่วไม่ได้ถ้าเราทำดีไม่ได้เราก็อย่าไปทำชั่วถ้าจำเป็นต้องทำชั่วนะครับพี่น้องทำให้ทำชั่วที่น้อยที่สุดถ้าจำเป็นนะแต่ไม่ได้พูดกระรองไม่ได้ว่าให้ชี้ทางว่าให้ทำความชั่วแต่ก็บอกว่าอีกระดับหนึ่งพี่น้องนโยบายต่างๆที่ พรรคต่างๆที่เขานำเสนอพวกเราเนี่ยนะครับพี่น้องเรามองว่าถ้านโยบายไหนผิดต่อหลักการศาสนาเราอย่าไปเลือกนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างอันนี้ผมพูดในฐานะพี่น้องมุสลิมด้วยกันเราไม่ได้ว่าเขาเราไม่ได้ว่าคนไม่ใช่มุสลิมเราพูดคนที่เป็นมุสลิมด้วยกัน นโยบายที่ขัดแย้งกับศาสนานโยบายที่ไปดับไป อะไรเขาเรียกว่าไปให้ศาสนาเรานั้นตกต่ำนะครับพี่น้องอย่างเช่นฮุกกลมต่างๆอย่างเช่น เพศเดียวกันนะครับอิสระเสรีในเรื่องเหล้าในเรื่องสุราอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดมันผิดต่อหลักการศาสนาเพราะฉะนั้นพี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เราจะเลือกใครเลือกใครนั่นเป็นสิทธิ์ของเราแต่เราอย่าลืมว่าเรามีกะลิมะห์เรามีชะฮาดะห์เราเป็นอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเลือกเป็นผู้นำนะหนึ่งอันดับแรกต้องเป็นอิมามต้องเป็นผู้ที่มีศรัทธาสองเป็นมีอาดาละห์มีความยุติธรรมสองให้ความยุติธรรมกับสิ่งทุกทุกทุกเรื่องนะครับพี่น้องในเรื่องเศรษฐกิจในเรื่องอะไรอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นพี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์พรรคไหนที่เรารู้อยู่แล้วว่า เอานโยบายที่มันผิดหลักการศาสนานะครับพี่น้องมันจะมีช่องโหว่อยู่ว่าเลือกไม่เลือกจะเลือกไม่เลือกถ้าไม่ลงเสียงก็มีที่ลงเสียงเพราะฉะนั้นผมหวังว่าพี่น้องเราทุกคนเป็นมุสลิมนะการที่มือของเราเนี่ยจะกล่าวนะเราคิดให้ดีนะครับพี่น้องอัลเยามะอักมัลกุมตีนีนะกุมอักมะอะลัยกุมเนี่ยนะ อัลเยามะนักซิมุอะลาอัฟวาฮิมวะตุกัลลิมุนาอัยดีฮิมวะตัชฮะดุอัรจุลุฮุมบิมากานูยักซิบูนอัลลอฮ์จะปิดปากของเราในวันอาคิเราะห์นะครับ มือของเราจะพูดต่ออัลลอฮ์เท้าของเราจะเป็นพยานต่ออัลลอฮ์สิ่งเหล่านั้นต่างๆจะเป็นพยานต่ออัลลอฮ์เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรากล่าว นะครับลงคะแนนแล้วมันผิดที่นะครับพี่น้องผิดต่อหลักการเราต้องรับผิดชอบหน้าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะฆฟิรลิมุสลิมีนวัลมุสลิมาต